ปิ้งให้เหมือนเดิม มา อืม มัชเมลโล่ ใครจะเอาคนแรก ใครยกมือก่อน ฉัน โอ้โห ฉันยังพูด ฉันยังพูดไม่จบเลยเธอเอาแล้วเหรอ ฉันจะเอา ฉันจะเอา ฉันอยากกิน มา เดี๋ยวฉันปิ้งให้เธอคนแรกนะ คลิปอันที่สอง ดูไหมว่ามันทำยากมากเลยนะเนี่ย เพราะบางอันมันสุกไม่พอดี มา ชื่อ เอ็ม ไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ มา หนึ่ง ต้องทำอันที่หนึ่งให้ก่อน มา อัน มาอันที่สองก็ต้องเป็นอันนี้ ชื่อ เอ็ม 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 ชึบ ชึบ งั้นทุกคนเอาแบบนี้ดีกว่า คนหนึ่งกินหนึ่งอัน อืม ขอกิน คนหนึ่งจะได้กินร้อนกับไม่ร้อนนะ ไอ้เธอกินไม่ร้อนไปก่อน มา ร้อน มา ร้อนมาเลย งาม มา งาม ฉันยกมือเมื่อกี้ต่อจากพีท เพราะพอพี่เขาหิวกิน อะไรนะฉันได้ยินนะอย่าคิดว่าฉันไม่ได้ยิน ต่อไปเบน เธอยกชัด งั้นทุกคนกินไปให้หมดก่อนแล้วกันนะ ฉันขอกินสีเดียวกับเพื่อน ต่อไปก็ ฉันเอง ต่อไปก็อันที่อุ่น มา หนึ่ง ชิบ มา ชิบเค ไส้กรอก ไส้กรอกใครจะกิน ปิ้งไส้กรอก มันจะกินไส้กรอกของกินหนึ่งอันนึงนะ ไม่ว่ากันที่มุ้ย ไม่ว่าเพราะเธอเป็นคนทำ ก็จริงอะนะ ครั้งนี้เธอเอาคนสุดท้ายเลยนะเคน <laughs> ฉันขี้เกียจยกไม่ใช่อะไร มันปวดแขน แต่เธอจะได้กินคนสุดท้าย เธอจะได้อิ่มคนสุดท้ายเลยนะ เบอร์รี่เธออิ่มคนสุดท้ายต่างหาก จริงด้วยแฮะ ชึบ มา เคนตาเธอ ชิป ต่อไปก็ตาชาน ฉันกินไม่ดิบก่อน แล้วค่อยกินอัน นี่ ชึบ ใครอยากกินโกโก้ช็อกโกโกโก้ร้อนไหม ฉันอยากกิน ใครมีแก้วบ้าง ฉันมีแก้วแค่อันเดียวอะเคนมีแค่อันเดียวอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหาถามเพื่อนฉันเอง นี่เธอได้เอาแก้วมาไหม ใครจะเอามาเล่า ทำไมไม่เอามา ขี้เกียจเอามา ไม่ต้องเอามา เฮ้ๆมาต่อไปก็จุ๊บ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 อาหารกระป๋อง เด็กๆกินแค่นั้นอิ่มกันแล้วใช่มั้ย อิ่มนะฮะ ใครอยากกินโกโก้ร้อน เพียงได้แค่เพียงคนเดียว จึ๊บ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  มาจึ๊บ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  เอิ่มใครอยากกินสรุป อ้าวครั้งนี้คนที่กินยกเร็วสุดกลายเป็นเคนซะงั้นถ้าอยากกินโกโก้ร้อน เพราะเพราะมันคือแก้วของตัวเองเหรอ ใช่ ใครจะไม่อยากกินเล่า เอิ่มแล้วเธอเอาไปไว้ไหน อ๋อ พอดีว่าฉันเก็บแล้วฉันไม่อยากกินละ หึ ฮะ พวกเราก็ไม่อยากกินแล้วเพราะมันร้อนพอแล้วแหละ แค่นี้ปากก็จะไหม้แล้ว เอาล่ะทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะรักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย